พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนกันยายน 68 นี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ดูเรื่องการงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่างานมันมีปัญหานะมันสิ่งที่ต้องแก้ไขอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ แม้ว่าเราเองเนี่ยเราจะรอบคอบ การทำงานแล้วนะ แต่เดือนนี้มันจะมีปัญหาจุกจิกอะไรให้เราต้องมาแก้ไขในดีเทลในเรื่องของระบบในเรื่องของรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เดือนนี้มีเรื่องของจุกจิกกวนใจเรื่องงานค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดูเรื่องการเงิน การเงินในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าภาระรายจ่ายอะไรต่างๆ มันค่อนข้างเยอะนะคะ เลยทำให้การเงินเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการติดขัดเรื่องของการต้องมานั่งพิเคราะห์คิดดีๆนะคะ ว่าสิ่งนี้ควรจะจ่ายหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่ต้องมานั่งวางแผนกันในเดือนนี้นะคะ ต่อมาเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะ อาจารย์อยากจะให้ท่านระวังนะคะ เรื่องของการไปไหน2ต่อ2นะคะ อาจจะมีเรื่องของอะไรที่ไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องของความรักที่ท่านมีนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของคำว่า ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ เรื่องของการที่ไม่ค่อยได้ดูแลกัน เรื่องของการที่อยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลยทำให้เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์